ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว น้อยนี่ น้อยก็น้อยครับโอ้ ดอกจำที่ผมเลี้ยวมันเนี่ย น้อยพวดตัวน้อยพวด น้อยครับพวดพี่น้อง ฮะ ตรงนี้ปากท่อนี่เมื่อนั้นมายิงอยู่นี่สี่ตัว ตัวที่หาบ่ได้ มันออกไปก่อน เมื่อกี้นี่พ่อตัวน้อยครับ พ่อบ่ตัวบ่ไง เดี๋ยวหาไปเรื่อย ปล่อยแล้วครับพี่น้องปล่อยแล้ว ไงครับพี่น้อง
โอ้ปลาดิ
โทษโทษโทษ
เขาจักมองตัวนี้
ยกกล้องขึ้นในเบื้องนะยกกล้อง เห็นไหม
เอาครับปลานี่ไงเออ
เห็นอยู่ วางลงวางลง วางดีๆใหญ่ป่ะครับตัวใหญ่ป่ะตัวโลกกัวนี่นี่
ยอดสุดยอด
เป็นโลตัวเป็นกิโล มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไปบ้าน อ่ะไปบ้าน
ใหญ่ครับตัวใหญ่
น้ำ
ประมาณโลสองโลสาม
น้ำแห้งเลย
ทำดีๆ จะไม่ใส่
หัวจะมา
ไปไปร้านไทย เห็นมั้งเมื่อกี้นี่ เห็นมั้งเมื่อกี้นี่สนุก ตัวล็อกกันนี่รุดนึงวะ ตัวล็อกล็อก รุด ขีนกูเลย ไอ้ตัวได้กินยังบดบดบด พวกแกพ่อพวกปลาพวกนั้นเลยพร้อมอยู่ มันเสียง ขึ้นตรงนี้ตัวใหญ่เลย เห็นปะ ใช่
มาจอดตรงนี้ได้ โอ้
ฮะ โอ้ยขาดอีกแล้ว ลืมปลดหน้าลอก
เรียบร้อย มาแล้ว
โอ้ยลืมปลดหน้าลอกเลย โอ้ยเสียดายลูกดอกเลย สองลูกนี่ลืมปลดหน้าลอกไม่เข้าดิ เอ้ยแนวนี้ก็มีเนาะห้ามเลย เสียสองลูกเลยไหม
เท่าไหร่
เออ เนี่ยลูกที่สองเลย โอ้ยลืมปลดหน้าลอก
ลงไม่หมด
โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
โอ้มาแล้ว
เอาแล้วพันเก่งเอาแล้ว
เอองานเข้าแล้วเออ
พันเด่นพันเด่นบนพันเก่งพันเด่น้
เออเว ยบอด
โอ้เป็นสองลูกมั้งป่าตัวนี้
โอ้หนักเดี๋ยวนี้ไง อ่าโอ้มันอยู่เหนียวเออเนี่ย
สุดยอดเลยอ่ะ เออมัดมัดไว้ดี
ทุกขาด
เออเจ้าไปหาถุงมาพร้อมรถ
ฮะ
ไปหาถุงมาพร้อมรถเจ้าไปตานทั้งนานนะปะ โอ้ยยังไงข่อยลืมปลดหน้าลอกวันนี้
โอ้ ปานนี้
ครับเบิ่งน้ำคลองนี่แหละครับ คลองเส้นนี้เส้นทางไปร้าน ร้านพี่กุลบ่ร้านไทยบ่ว่าแม่นไปเซเว่นเนาะมันก็ ทะลุหากันได้หมดนะครับนี่ พากันหายิงปลาปลามันนั่นน้ำลงครับ ช่วงน้ำลง เมื่อกี้นี่ พานเด่นได้ปลาคอตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรื่อยครับ เบิ่งกันยาวๆครับพี่น้อง เดี๋ยวข้อตัวใหญ่แล้วดิ ยิงให้เบิ่ง ปลานิดหน่อยหลาย ตัวใหญ่บ่ค่อยมีมันน้ำแห้งครับ ไปรถปลาบ่ต้องจับ ปลาลี่ ถ้าจับมันซั่นเดี๋ยวตำรวจนั่นปะเขาว่าว่าลักรถนะ <laughs> เออ โอเค มาหอดของแล้วครับ ปลาที่ได้ก็มีเท่านี้แหละครับนี่ได้ปลาในตัวหนึ่งปลานิ่น ปลานิ่นสองตัวปลาคอสองตัว ปลาในตัวหนึ่ง ปลานิ่นสาม หน่อยไง โอ้ยไปไหนแล้วนี่ ตัวนี้ก็เป็นปลาในตัวนี้ก็โล่แล้วครับ คิดว่าโล่กลัวๆอยู่เพราะว่ามีไข่ด้วยนี่ ปลานิ่นตัวนี้ก็โล่กลัวอยู่แล้วครับ ตัวนี้ประมาณสี่ขีด สองขีดถึงสามขีดปลาข้อสองตัวปลาข้อหน่อย แกงใส่น้ำไม่สมมือแรง ครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเออ เป็นกำลังใจให้อุบลคนบ้านโป่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง โอ้พานเด่นได้แล้วพานเด่นได้แล้ว ตัวบางไงได้เป็นโลโลกว่าเนาะตัวนี้เนาะ ประมาณโลกว่าเนาะ โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้ ประมาณโล
โลกก็ไป
ประมาณโลสองได้อยู่นี่เด่นเนาะประมาณโลสองเลยโอ้มาแล้วอ่ะ พาเดียนได้แต่ตัวโลโลสองโลนี่มันธรรมดาเด้ แล้วพออีกแล้ว เห็นไหมพี่น้องตัวใหญ่ๆเนี่ยนะ มันเป็นตัวน้อยเด้ปลานิล ลอยลอยอยู่ เดี๋ยวผมจะยิงล่องมึงนะ ถูกบ่ จอดเลยครับลูกเดียวจอดเลย ตายเลยครับ โอ้บ่ตายยังลอยได้อยู่ ไปเลย ประมาณแปดขีดครับ นี่ตัวใหญ่ประมาณแปดขีด
啊，你抓到鱼啊！好厉害哦！那个你怎么抓的？
可以
你要还可以吃吗？
啊，可以啊，
还可以吃哦。
可以吃啊。
哦，好厉害哎！
老板娘要吃吗？
呃，我我不用了，
有，
谢谢你。
我们多了啦。
哦，你们泰国
对，泰国。
好厉害哎！我看看，哇，很棒哎！这这这，不得不得，我看你抓，哪里？
没有了，就大大可以啊，
大大，
小小不用啊。
对啊，大大，还还有吗？你你你这样子哦，
对对对对。
哦， <laughs>
大大
你看，找一个大大的，这个这个哈，它比较没有那个工厂，工厂那个就不好了。
知道吗？
知道知道。
哎呀，那个有。
那个的话，水果大大没关系啊，等下要水果要下来，
哦，
要上来，
这样啊，
对，可以吃。
可以吃啊。
对啊，水果比较小，可以吃了。
哦，那你你赶快抓，我我看你抓，
啊，
我看你抓。
要要压。
哦。看看看，你看到了
没有，
没有？
<laughs> 看了我两看了。
哦，这样子哦。
<laughs> 对。
<laughs> 好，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 很棒，很棒，我没有看过嘞，赶快去抓！啊你，你用这个干嘛？
啊
这个干嘛？
？YouTube
哦，YouTube 啊，来给我，我看。
ด้วย